บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับมันมีความสำคัญต่อพี่น้องผู้สูงอายุในชนบทมาก เขารอคอยนะครับว่าวันไหนที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะเข้า จะได้รับในบัญชีของเขายังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งไม่มีกำหนดในนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับผมอยากให้ท่านนำไปพิจารณา บัตรประชารัฐยังจะคงอยู่ไหม ซึ่งเวลาผมไปลงพื้นที่เหมือนกันครับสสเพชรบูรณ์ทั้งหกเขตแล้วผมมั่นใจว่าสสพรรคพลังประชารัฐก็จะโดนถามเรื่องนี้ ทุกเขตเลือกตั้งเหมือนกัน ก็เช่น
อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะและที่สำคัญคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของการปรับเพิ่มเงินผู้สูงอายุให้ได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าและในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปรับเพิ่มเป็นเจ็ดร้อยบาทต่อคนต่อเดือนล่าสุดค่ะสสทางพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ได้มีการทวงคืนในเรื่องของบัตรประชารัฐเดือนละเจ็ดร้อยบาทแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาทบอกว่าพี่น้องประชาชนรอคอยนะคะและจี้ทวงถามในเรื่องของการเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องนะคะนะคะจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็ย้อนกลับไปในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีการอภิปรายในส่วนของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของทางรัฐบาลนะคะซึ่งในส่วนของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายวรโชติสุคนขจรนะคะสสจังหวัดเพชรบูรณ์พรรคพลังประชารัฐก็ได้มีการอภิปรายต่อการประชุมรัฐสภาในครั้งที่ผ่านมาโดยขอให้ทางรัฐบาลนะคะยืนยันความชัดเจนต่อการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุแล้วก็บัตรประชารัฐนะคะหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นนโยบายหลักของทางพรรคพลังประชารัฐทั้งนี้จากการยืนยันว่ารัฐบาลนะคะปัจจุบันยังคงไม่ทอดทิ้งดังนั้นตนขอให้ทางรัฐบาลมาพิจารณาในเรื่องของการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุควรที่จะมีการปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนรวมไปถึงบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทางพรรคพลังประชารัฐได้มีการหาเสียงไว้จะมีการจ่ายเงินเจ็ดร้อยบาทต่อคนต่อเดือนซึ่งขณะนี้นโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนั้นตนขอให้พิจารณาปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขให้เหมาะสมเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดหลายๆพื้นที่ในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะที่มีการกำหนดในเรื่องของระยะทางไม่เกินสี่กิโลเมตรพบว่าไม่มีร้านค้าที่สามารถใช้ได้นั่นเองค่ะนโยบายของทางพรรคพลังประชารัฐค่ะสำหรับบัตรคนจนนะคะที่จะมีการเพิ่มเงินเดือนเจ็ดร้อยบาทเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาทซึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนยังคงรอคอยในส่วนของรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในตรงนี้วันนี้มีคลิปเสียงด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลน่าจะไม่ทอดทิ้งประเด็นนี้ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับมันมีความสำคัญต่อพี่น้องผู้สูงอายุในชนบทมาก เขารอคอยนะครับว่าวันไหนที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะเข้า จะได้รับในบัญชีของเขา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนความต้องการและฐานะของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะนั้น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งไม่มีกำหนดในนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับผมอยากให้ท่านนำไปพิจารณา เพิ่มสักนิดก็ยิ่งดีครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ อาจจะเป็น หนึ่งพัน บาทครอบคลุม ทุกคนก็จะขอบพระคุณมาก อีกประเด็นหนึ่งครับท่าน ประธานสภาครับเรื่องบัตร ประชารัฐ เดิมทีบัตรประชารัฐ เราได้สามร้อยบาทก็เป็นนโยบายหลัก ของพรรคพลังประชารัฐที่ใช้ในการหาเสียง วันนี้นะครับ พี่น้องก็ได้สอบถามมาเช่นกันว่า บัตรประชารัฐยังจะคงอยู่ไหม ซึ่งเวลาผมไปลงพื้นที่เหมือนกันครับสสเพชรบูรณ์ทั้งหกเขตแล้วผมมั่นใจว่าสสพรรคพลังประชารัฐก็จะโดนถามเรื่องนี้ ทุกเขตเลือกตั้งเหมือนกัน ก็เช่นเดียวกันครับยังยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่น่าทิ้ง เรื่องนี้เพราะเป็นสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีประโยชน์และมีคุณค่า ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนความต้องการ ท่านเชื่อไหมครับว่าบางครอบครัว ของพี่น้องชนบทเนี่ย ดีใจมากที่วันนี้จะได้ ใช้บัตรไปกดเอาสิ่งของ ในร้านค้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน จะไปกดเอาสิ่งของมาใช้ในครัวเรือน บางครอบครัวนะครับอยู่ได้